สบายดี มาเด้อท่านผู้ชมเด้อ มากินต้มแซ่บนำ P.Pett เด้อ ต้มแซ่บตีนไก่เด้อ มามามากินนำกันแซ่บๆ ต้มเปื่อยๆละลายในปากเนาะ กินตำรวมทะเลเด้อ เผ็ดๆเดือดๆแซ่บๆพี่น้อง มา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 กินนำกันไว้แซ่บๆนำกันเด้อ อันนี้แม่นร้านตำแซ่บในซอยเนาะ แนะนำเนาะสำหรับผู้ที่อยากไปกินก็ไปกินเด้อ มีหลายเมนูพี่น้อง อันนี้ตำเสฉวนว่าซั่น ตำเสฉวนเด้อ แซ่บๆคือกัน มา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  แซ่บนัวแซ่บเผ็ดแซ่บ บ่เผ็ดมันบ่แซ่บพี่น้อง เมนูนี้ตำข้าวปุ้นใส่เขียบหมูพี่น้อง แซ่บๆอีกแล้ว มื้อนี้จัดเต็มได้มื้อนี้น่ะ หลายตำขนาดเลย ใส่กระปูใส่หยังพร้อมยั่วๆเด้อ ยั่วๆ มามากินนำกัน มาอีกครกแล้วตำเสฉวนเด้อ กำลังฮิตกำลังนิยมกันกินว่าซ่านพี่น้อง มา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 แซ่บมาเดือดนำกันแซ่บหลายแซ่บนัว อืม แซ่บเนาะ ตำปูม้าอีกแล้ว แซ่บอีกแล้ว โอ้หลายครกขนาดเลยมื้อนี้นะ สุดยอดเลย ตำเสฉวนมาอีกแล้ว หมู่ก็ทยอยมาก็สั่งอีกเนาะ สั่งเมนูแกงเห็ดแกงหน่อไม้ก็มีเด้อ มาแซ่บๆนำกัน